สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซัมซุง Chic Republic Furniture Ambipur ตอนนี้การแข่งขันแคมเปญยังไม่ทันเริ่ม เมนเทอร์คริสก็พาลูกทีมสาวสวยทั้ง ห้า มา makeover เพื่อเตรียมรับมือกับโจทย์ที่จะเกิดขึ้นในรายการครับ
วันนี้พาน้องๆมาที่ Hive Salon ที่ Embassy ค่ะ หลังจากวีคแรกที่เราได้ลูกๆของเรามาอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอออยากจะทำให้เขาดูมีสีสันเพิ่มขึ้น
เมนเทอร์บีก็ไม่น้อยหน้า แอบพาสาวๆในทีมทั้ง ห้า ไป makeover เช่นกันครับ
น้องบีน้ำทิพย์พาน้องๆมาพบกับแอนเพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็จัดรูปร่างหรือว่าดูแลให้ดูสวยขึ้นแล้วก็ให้เด็กๆดูมั่นใจมากขึ้นนะคะ
การจะ make over ทั้งทีก็คือทำให้เต็มที่ไปเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเลย ดูซิว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน
กลัวจังเลยนะสอง mentor
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะ master class ที่แล้ว การหามุมที่สวยที่สุดในการถ่ายภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พวกคุณได้ใช้แน่ๆฮะ เพราะวันนี้ผมมีแคมเปญที่จะมาทดสอบพวกคุณ แคมเปญของเราในวันนี้คือ Beauty Shot ครับ แล้วก็แขกของเราในวันนี้ คือคุณกุลวิทย์เลาสุขศรีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ
ผมอยากให้พี่ฟอร์ดอธิบายว่า Beauty Shot คืออะไรครับ
ก็คือการถ่ายค่อนข้างที่จะเฉพาะนะครับ ก็คือเราจะใช้การถ่ายทอดทางภาษากาย ทางแววตาสำคัญที่สุด ผู้ที่ชนะในแคมเปญนี้นะครับ จะได้ถูกคัดเลือกให้ไปลงในสื่อดิจิทัลของนิตยสาร Vogue ประเทศไทยนะครับ การถ่าย beauty แต่ละครั้งเนี่ยมักจะมี prop นะครับ prop ในวันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวจะบอกนะครับ ก่อนอื่นนี้ก็คือต้องบอกว่า prop ที่คุณจะถ่ายเนี่ยจะมีแบบทั้งถ่ายเดี่ยว แล้วก็ถ่ายเป็นกลุ่มด้วยนะครับ
เอาละครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดู prop กันนะฮะ น้องจี น้องจีคือผู้ชนะใน master class รอบที่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องจีมีสิทธิ์เลือกให้ทีมไหนถ่ายก่อนหรือหลัง สามารถเลือกได้เลยฮะ
ตอนนั้นทุกคนแบบเอาแล้วลูกเกดแน่ๆลูกเกดแน่ๆแบบทุกคนแบบสะกิดกันแบบ
งั้นขอให้ทีมพี่คริสถ่ายก่อนค่ะ
ทีมพี่คริสถ่ายก่อนนะครับ
ก็เลือกทีมเราก็ไม่เป็นไร เขาอาจจะรู้ว่าเราเก่งก็เลยอยากให้เราทำไม่ดีก็เลยเลือกก่อน เพราะเราก็รู้ว่าเราทำได้
ต่อไปเป็นทีมพี่ลูกเกดค่ะ
ทีมพี่ลูกเกดถ่ายเป็นอันดับสอง
แล้วก็ทีม mentor บีเป็นอันดับสาม
TeamBee อันดับสามครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายกติกานะครับ พวกคุณแต่ละทีมมีเวลา ยี่สิบ นาทีในการถ่ายภาพเดี่ยวและภาพกลุ่ม สิบห้า นาทีหลัง mentor ถึงจะเข้ามาในเซตได้นะฮะ เอาละครับ ผมจะบอก prop เดี่ยวในการถ่าย Beauty Shot นะครับ และอย่างแรกก็คือ
แคมเปญแรกโหดมากแทบกรี๊ดเลยค่ะ
อย่างแรกก็คือกระต่ายครับ นกแก้วแมงมุมจระเข้และอีกัวน่าครับ เรายังมี prop ที่เป็น group shot อยู่นะฮะ prop อันนั้นจะมากับช่างภาพกิตติมศักดิ์ของเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจอร์จธาดาวาริกและทีมครับผม หลบทางด้วยฮะ นี่คือ prop ของเราในวันนี้ งู งูเหลือมยักษ์นั่นเองครับ
งูมันตัวใหญ่มากๆมันเหมือนกับอนาคอนดาค่ะ ไม่ชอบงูหนึ่งพูดเลยนั่นคือแย่หนักใจหนักหนักไปถึงตาตุ่มอะ
ทั้งหมดนี้ก็คือ prop ของเราในวันนี้ที่มาถ่าย Beauty Shot นะครับ ผมขอให้พวกคุณไปเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมาถ่ายภาพกันนะครับ โชคดีนะครับเชิญครับ
ปวดหัว
โอ้น้อยออกก่อนแล้วอย่าเพิ่งอันแรกไปเลย
เรียงเลยเลย
เรียง โอ้น้อยออกนั่น
กระต่ายเหรอโอ้ยสงสาร
เราว่าน่าจะดูกับ character ของแต่ละคน
พี่แมงมุมก็ได้พี่ก็กลัวแต่ก็โอเคยังได้อยู่แล้วหนูกลัวเปล่าจระเข้
ได้ปะได้หมดเพราะกลัวทุกอย่าง อะไรก็ได้เอา ได้หมดทุกอย่าง
คือเราต้องเอาสิ่งที่เราไม่กลัวสิ่งที่เราชอบอะ
กระต่าย
กระต่ายงั้นพี่ขอจระเข้เลย
จระเข้เหรอ
ฉั
น
งั้นช่วยกันเหลืออีกก็น่า
ได้ได้ฉันก็ไม่กลัว
โอเค ไม่ก็ คือหนูได้แมงมุมด้วยหนูก็ต้องทำแบบว่าเฮ้ยมันเป็นแมวเพราะหนูชอบแมวไง แมวมุมแมวมุมเกาะเราเกาะเราแมวมุม
<laughs>
TeamLukkade เย้
เราได้เป็น beauty shot ค่ะ
beauty shot
เขาเป็นสัตว์
อย่าลืมนะ กรรมการคือพี่ฟอร์ดหนังสือโวกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูอินเตอร์แล้วช่างภาพคือพี่จอร์ดพี่จอร์ดเนี่ยเขาแบบออกแนว art art สวยๆ clean clean
ถ้าเป็น beauty shot แล้วพี่อยากให้มันเซ็กซี่น่าดึงดูดให้เราน่าค้นหาด้วยถึงแม้ว่าเราจะได้สัตว์อะไรก็ตามให้เราคิดว่าฉันคือนางพญาถ้าจระเข้เหรอถ้ามันตัวเล็กแค่นี้อาจจะอยู่ที่ไหล่ก็ได้
อาจจะอยู่ที่ไหล่หนูว่าอยากจะอย่างเงี้ยแล้วก็มอง
หรือถ้าในเซตมันไม่จำเป็นต้องยืนหนูนั่งเลย นั่งนั่งอย่างนี้เลยนั่งเปิดตัวให้มันเกาะตรงนี้ก็ได้แล้วก็ pose ใช้มือไปเลย อาจจะจับมันด้วยซ้ำอะไรประมาณเนี้ย inner นะอย่าลืมนางพญานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีสัตว์อะไรบ้างพูดซิมีสัตว์อะไรบ้าง
อีกัวน่า
งูจระเข้าย
กระต่ แมงมุมอีกัวน่า
อีกัวน่าอยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
คิดยัง
คิดแล้วค่ะ
คิดแล้วนะหนูอะจระเข้ตัวเล็กแค่ไหน
เนี่ยค่ะประมาณนี้ความยาวประมาณนี้เอง
เขายาวประมาณนี้
ใช่ใช่ประมาณนั้น
งูเหรอ
ไม่ไม่หนู
เป็น group shot
งูเป็น group shot ใหญ่แค่ไหน
มากค่ะมากค่ะหนาหนา
อ้วนเท่านี้ทำ group shot ก่อน group shot ก็คิดไว้ สองสามท่า สองสาม position เพื่อที่ว่าถ้าอันนี้ไม่ work เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แหละ เปลี่ยนเป็นอีกอันนึง อันนี้นะอันนี้เราเราโอเคแล้วนะแต่ว่าน้องอาจจะต่างระดับนิดนึงคือพอเราอยู่บนเข่าเราย่อไม่ได้เหมือนเข่าใช่ป่ะน้องต้องอ้าเพื่อเพื่อให้มันลงมานิดนึงเพื่อมันจะได้เป็นอย่างนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ beauty shot คือ ผิวหน้าเราหน้าเราตาเราเพราะทั้งหมดเขาไม่เห็นอะไรเลย เขาเห็นแต่ตา เข้าใจปะ
หนูเป็นตัวอะไร
แมงมุมค่ะ
แมงมุมหนูคิดหนูจะทำยังไง
น่าจะไว้บนมือหรือว่าจะเกาะหน้า
ดีต้องแบบจิกจิกเข้าไปในกล้องเลยอะจิกแบบเหมือน โกรธอะ อย่างเงี้ยนะนี่นี่นี่ นี่คืออีกัวน่าใช่ไหมให้มันอยู่อย่างนี้แล้วหนู หนูเป็นแม่มัน อย่างนี้เลย
ลูก
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ต้องบอกตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังเล่นบทบาทอะไรนะคะแล้ว มันก็จะออกในแววตาของเรามันก็จะออกมา
ฉันเป็นนางพญากระต่ายมองให้รู้สึกว่าพี่จอร์จเขาอยากถ่ายหนูมากพี่จอร์จเขาอยากจะเข้าไปกอดเข้าไปนัวเนียอะไรอย่างนี้เลยเป็น feel นั้นเลยหนู flirt ใส่เลย flirt ใส่กล้องสำหรับอีกัวน่าพี่ไม่รู้ว่าบางทีพี่จอร์จอาจจะยืนถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมหรือพี่จอร์จอาจจะนั่งถ่ายก็ได้น้องอาจจะนอนก็ได้ให้อีกัวน่ามันไต่ข้างหลังก็ได้
เก๋นะ
เก๋ แล้วเราก็เข้ากล้องเลยแล้วก็มอง แล้วให้อีกัวน่ามันตายอยู่ตรงเนี้ย
ตอนนี้แบบสอนให้ว่าแต่ละคนแต่ละคนอย่างเงี้ยพี่บีทำท่าให้ดูเลยลงไปกับพื้นบอกว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะแบบว่าทำหน้าอย่างนี้แล้วแบบหายใจยังไงอะไรบอกทุกอย่างเลยค่ะแบบว่าสอนดีมากๆอ่ะ
ดีใจที่ได้อยู่กับพี่บีอะ
เต็มที่เนาะ
ค่ะ ขอบคุณ
ร้อนขอบคุณค่ะ
ห้านาทีแรกเนี่ย หมายความว่าต้องมีสองคนเสร็จเดี่ยว นกแก้วหนูคิดไว้หรือยังว่าเป็นยังไง
ก็หนูกะว่าจะให้แบบเกาะอะไรตรงนี้แล้วก็แบบเอาหาง
แต่มืออย่างนี้ดีกว่า ใช่เนี่ยอึ๊บ อย่างเงี้ย ข้อดีของการเป็นทีมแรกคือสัตว์มันยังไม่เหนื่อย โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
TeamCris TeamCris TeamCris
สู้ค่ะ อย่าประมาททีมพี่คริสนะคะ
ตอนนี้เราจะเอางูพาดยังไง นะมาทางนี้นะมาทางนี้นะมาทางนี้นะแล้วหนูก็อาจจะ อ่า ให้เขาให้เขามองให้เขามองกล้องแล้วทุกคนมองกล้องแล้วอันนี้คือ strong and powerful
แคมเปญครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพวกเราและ TeamLukkade ก็มั่นใจมากๆพี่เพราะพวกเราเป็นทีมเวิร์ค
โอเคสู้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  สู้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 ทำได้ทำได้ทำได้ส่งพลังให้ หนึ่งสองสาม strong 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 strong
น้องใกล้อีกค่ะน้องมองจระเข้สิหนูจะถืออะไรหนูก็มองสิ่งนั้นสิคะมองหน้าพี่ทำไม
ไม่เอามองไม่ไหวอ่ะ